เดี๋ยว
cushion 3
อันนี้อะไรน้องแอร์ เธอหยิบอะไรมาแล้วอันนี้เธอขออนุญาตพี่ยัง
เอาไปเลยพี่แก้ว
พี่น้อง
690เอามาทำไม
เอามาแจกค่ะ
เอ้า แผน
พี่น้อง photobook
แมน
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะไปแอบทำกันตอนไหน
ข่อยบ้าน ว่าแม่นข่อยบ้านเห็นเรื่องนี้
อุ้ยหล่อมาก
พี่น้อง
ชอบทุกลุคอ่ะ
มาแล้ว photobook ข่อยมาแล้วพี่น้อง
จึ
เฮ้ย
ง นี่ฉันชอบแบบ
เฮ้ย
เนี่ย ชอบ
แป้วแห้ง
หล่อมาก
บุยคู่ก็มา
เหมือนแบบ นิตยสารเลยอ่ะ
บอกนิตยสารเวอร์
ใช่
มีกี่อันเนี่ยเอามาทำอะไรไม่ให้ดูเฉยหรอ
น้องแอมมีกี่อันเนี่ย
ไม่เยอะค่ะ
มีไม่เยอะค่ะมีจำนวนจำกัด
จำนวนจำกัด แล้วถ้าเกิดไม่พอนี่คือแย่งกันทำไงก่อนเปิดโปรเนี่ย
เนี่ย
ก็ต้องแย่งให้ได้เลยค่ะ
ก็ต้องแย่งให้ได้เนาะ
เฮ้ย
แล้วยังไงจัดยังไงอะไรกันเธอ
จัดก็คือของ5 ชิ้น
ฉันไม่รู้ด้วยนะว่าเธอจัดโปรอะไรกัน
5 ชิ้นจะเป็นโซเออาจจะเป็น cushion 5ตลับหรือว่าคะกันกับแป้งก็ได้แต่ในจำนวน5ชิ้นราคาปกตินะคะ
อ่ะ
ราพูดได้ไหม
ใส่เอาอันนี้ออกเขาไม่เห็นรูปภาพแต่ชิ้นบอสตัวข้างล่างเนี่ยเอออ๋อ อุ้ย
อุ๊ย
แล้วกี่ชิ้นอ่ะ5 ชิ้นเลยเหรอ
5ชิ้น
แล้วก็อย่าบอกว่า
5ชิ้นเอง
ไม่อย่าบอกว่าอันนี้
ได้ลิปกล่อง
ไม่อันนี้เอามาแถมเหรอ
ใช่
แถมค่ะพร้อมลายเซ็นด้วยเดี๋ยวเซ็นให้สดๆเลย
อันนี้ใคร
อัน
ทำ
นี้ limited แค่นี้นี่
เอออันนี้ใครทำ
น้องแอร์ทำ
ไม่อันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะไม่รู้ว่าทำมาไม่รู้ไม่ได้บอกว่ามีอันนี้ไงนึกว่าจะถ่ายแบบว่าลงแบบ
ก็เซอร์ไพรส์ไง
marketing เฉยๆไม่ได้แบบช่วยทำเองออกมา
marketing ด้วยค่ะแล้วก็มอบให้
FC
FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไปดูที่บ้าน
เอ้ยน่ารักมาก
ทำไมรูปนี้ฉันไม่มี
ด้วย
อุ้ยใช่น่ารักมากเธอไม่ส่งให้
รูปนี้ฉันคือบ่มี
ใช่เอาก็จะส่งให้
น่ารักมากแบวปุก
ทรงอันตรูเขาอันมากบอทรงของเขาเลยรูปแบบนี้นะ
นี่
แอร์แหละแอร์ไม่ยอมส่งให้อ่ะอุบไปดูคนเดียว
หล่อมาก
อย่าบีบเยอะมากเราเป๊ะอยู่แล้ว
ดู
ใช่ชอบปากจูมากปากจูน่ารัก
อันนี้ก็ดูนี่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะน่ารัก
เผื่อไว้ไปทำปฏิทินนะคะอุ๊ยนั่น
ไฟที่เขาถ่ายใหม่จ้า
นี
จ้า
่ ค่ะ
น่ารักอ่ะโปรนี้คืออะไรคะ
อ่ะ โปรนี้คือ
5ชิ้น
cushion โซเอ3 ตลับ
จะ3ก็ได้จะ5ก็ได้จะคะกันกับแป้งก็ได้แต่ต้องอยู่ใน 5ชิ้น
อ่ะ จะได้เห็นภาพก่อนเนาะว่า
ค่ะ
cushion โซเอ3 ตลับแล้วก็แป้งลาน่าอีก
สอง
2อันนี้มีกล่องมันบอก
มีค่ะ
2โอเคแล้ว FC จะเห็นภาพเนาะ ก็คือ ได้โปรได้ชิ้น cushion โซเอ3แป้งพับลาน่า2หรือบางทีอาจจะเป็นแป้ง3ก็แล้วแต่เซตนี้ปกติราคา 1,705 บาท ใช่ไหมถือบอก
คำนวณแล้วคำนวณแล้ว
ขอกระดาษกระดาษข้างหลังหน่อย
กระดาษ
1,700เอ๊ะ
เอ๊ะไม่ใช
ไม่นี่
ไม่ใช่
่
มันไป
2,000
2,937 บาท
เพราะว่ามันมีอันนี้นะมันบอก
ใช่มันมีลิปด้วยกล่องนึงค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อ่ะอันนี้ก็แถมเหรอ
690
แถมคอลลาลิน690 บาท
ได้สามแท่งค่ะ
690 เดี๋ยวนะวันนี้คือเซ็ต5ชิ้นนี่คือมีของแถมสองอย่าง
ไอลิปสติก
มี3โทนด้วย
อันนี้ราคาหลังกล่อง690 บาทได้ลิปสติก3แท่ง
ครับ
แถมด้วยในราคา5 ชิ้น
แถมด้วย
5ชิ้น5ตลับ
ใช่
5ตลับก็คือค้ากันได้ cushion 3แป้ง2แล้วก็ได้แถม1แล้วก็ได้แถมลิปอีก1อุ้ยคุ้มมากราคาเท่าไหร่นี่
photobook เป็น ราคาปกติ
ราคาปกติ 2,937
2,937
2,937บาท
วันนี้เหลือ 2,900 ไหม
ได้อันนี้3ตลับได้แป้งอีก
2
2ได้ลิปสติกอีกกล่องตลับบักใหญ่
ได้อันนึงอีกอันนึง
แล้วก็ได้อันนี้ไม่มีมูลค่าเปลี่ยนไม่ได้เลย
โฟโต้บุ๊ก
ใช
ใช
มันเป็น
่
่อันนี้ไม่มี
limited
มัน
มันไม่มีราคามันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบ
เปลี่ยนไม่ได้เลยใช่
limited เฉพาะทำเฉพาะเลย
ใช่
น่าจะมีประมาณ30เล่มเนี่ยแหละประมาณเนี้ย 20-30 เล่มประมาณเนี้ยไม่เยอะค่ะ
ใช่ไหม เนี่ย พี่น้องปูเนี่ยพี่น้องเบิร์เนี่ยบอกมันกลับด้านเนาะมันบอก
มันกับด่านไงมันกับด่าน
มันกลับด้าน เฮ็ดแบบว่ากลับด้านไม่เด้อลักษณะเด้อ
นู่นนู่นนู่นผู้สร้างฝ่ายน่ะ
อ่ะ เซตนี้ จากปกติ 2,900 กว่าใช่ไหม เหลือเพียงแค่เท่าไหร่พี่
เหลือเพียงเท่าไหร่ดี ขอพยาบาลสิ2,900ได้ไหม
เอามือออก เท่าไหร่เนี่ยเหลือ 2,900 หรอ
ไม่
2,900
ถูกมากอ่ะ
In the summer.